สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนี่นะครับ อึ่งอ่างนะครับอึ่งอ่าง ที่เมื่อคืนไปจับมานะครับเดี๋ยวจะทำเมนูกันนะครับ
ที่เมื่อคืนไปจับมานะครับผมงานเมื่อคืนนะครับ แล้วคืนนี้เราก็จะมาทาน เมนูอึ่งนะครับนี่นะครับ เชฟนะครับเชฟ ทางอาหาร ครับอันนี้ก็เขียดนะครับเขียดเราก็จะทอดกรอบนะครับทอดกรอบ รอชมนะครับว่าหน้าตาจะออกมายังไงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ใส่พริกใส่เกลือเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาคลุยคลุยนะครับคลุกคลุกกันนะครับนี่นะครับ รอชมนะครับว่าหน้าตาจะออกมายังไงคลุกคลุกกันนะครับนี่นะครับ คลุกคลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ
นะครับนี่ก็ กำลัง ทอดอยู่นะครับทอดให้กรอบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาปรุงนะครับอันนี้
นี่นะครับอึ่งอ่างนะครับโอ้โหทำเมนูทอดกรอบนะครับ อร่อยนะครับอร่อย ฤดูฝนปีนี้เริ่ม ออกมาแล้วนะครับกบเขียดนะครับ
นี่นะครับ คืนนี้เราก็ เมนูอึ่งนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ สุกแล้วนะครับพี่น้องมากินด้วยกันนะครับ นะครับ โอ้ยฟังเสียงนะครับ
น่าอร่อยมากเลยนะครับทุกคนนะครับ เขียดนะครับผมเขียด
นี่นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูบ้านๆเขียด ของบนดอยนะครับ นี่ครับ สีสันน่าทาน นี่ครับ
มานะครับพี่ๆน้องๆนี่ก็มากิน เขียดอันนี้ก็คือเขียดนะครับนี่คือกบนะครับแล้วนี่คืออื่นผักนะครับผม เดี๋ยวผมจะกินเขียดให้ดูนะครับเมื่อกี้เพิ่งทอดสดๆเลยครับผม ดูนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับทุกคนกรอบมากเลยครับ มารับประทานด้วยกันนะครับพี่น้องมาเลยครับ
นี่นะครับผมงานเมื่อคืนครับ กินข้าวกินข้าวพี่น้อง มามามา
อันนี้อะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยว ดันเดินนะครับ นี่นะครับตัวท็อปเลยนะครับตัวเนี้ยไฮไลท์นะครับ อือหือกบป่าธรรมชาติแข็งแข็งเนื้อ สุดยอด แรงมันเยอะก็เลยก้านก้านใหญ่ครับตัวนี้ก้านใหญ่สุดยอด